ป้ายยา มาอีกแล้วครับสำหรับคนที่ แต่เราก็หากันจนเจอ ต้องโทรไปหาเธอเพื่อหาให้เจอนะครับว่าเธอมีอุปกรณ์อะไร เพราะผมไปเจอมาในครั้งนั้นก่อนอะไร สวัสดีครับ คุณปูเป้นะครับ สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
แหม่ จากรายการป้ายยานะครับผม
ป้ายยา
แหม่วันนั้นรู้สึกว่าเราเจอกันในกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งและเราก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งและเราก็เกิดความใสสงสงสัยขึ้นมาอ่า
อ่า อ่า
ช่วยทำเสียงนั้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับหืมอ่าคุณปูเป้กมลพัฒน์นะครับคุณคุณตีกลับอยู่หรือเปล่าครับไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
อ่าเราจั่วหัวมาว่าแต่เราก็หากันจนจนเจอนะครับอ่า
อ่า <laughs> แต่เราก็หากันจนเจอโอเค
อ่า เพราะว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยจริงๆนะครับเขาใช้ชื่อว่าอะไรครับผม
มันคือ clicker ค่ะ
เอ่อ clicker เออเหมือน
ค่ะ
คลิกคลิกเหมือนเราคลิกเมาส์เนี่ยนะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า clicker อุปกรณ์ตัวนี้ที่เราเจอกันตั้งแต่สมัยต้นๆเนี่ยจริงๆมีมามีมาพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะมันจริงๆแล้วเนี่ยเขาเอาไว้ฝึกสัตว์ฝึกพวกน้องหมาน้องแมวนกอย่างเงี้ยค่ะเขาเอาไว้ฝึกได้
อืม อ่า
เอ่อแต่ว่าที่ที่ที่เราเอามาใช้อ่ะ
ครับ
เราจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเป้ต้องเล่าก่อนว่าเป้ก็ไม่เคยไม่เคยใช้หรอกแต่พอดีเป้ไปเจอคนคนหนึ่งเขาได้ใช้แล้วแล้วเป้ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงใช้อันนี้เขาก็บอกว่าเขาไปเรียนเอ่อ
อืม อ่า
echolocation มาแล้วเขาก็
อ๋อ
มันเป็นวิธีการฟังเสียงสะท้อนนะคะฟังเสียงสะท้อนว่า ตรงนี้มันเป็นทางโล่งๆเอ็มเลี้ยวได้ไหมตรงนี้เป็นกำแพงไหมใช่
อ่าตรงนี้เป็น อืม คือจำได้เมื่อเมื่อก่อน
ทีนี้
Echo Location จะมีเพื่อนๆเราไปเรียนสมัยแรกๆเขาจะใช้ลิ้นใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
ใช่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 เขาจะใช้ลิ้นดอก
อ่าบางคนก็ ตบมือบางคนก็ตบมือ
บางคนก็กระทืบเท้าอย่างนี้
เออเออเออจริงๆบางคนก็ตึบๆแล้วเสียงมันจะสะท้อนกลับมา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่แต่ว่าพอบางทีด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเราเดินเดินอยู่ถ้าบางคนเดินตบมือมาคนมาช่วยหรือคน
อืมอืมอืม
คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเฮียคนนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือหรือไม่อยู่ๆเดินผ่านเออเขาเป็นอะไรอ่ะเดาะลิ้นตลอดเลยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยไหม เออใช่ใช่ใช่หรือเดินเคาะไม่ทับแบบตั้งใจเคาะแรงๆปั้งปั้งปั้งหรือว่าเดินกระทืบเท้าอยู่ตลอดเวลามันก็จะดูแบบดูยังไง
เออเออเออ
ไหมอะไรเงี้ย
ก็
ก็เลยก็เลย
เกิด
หลายคนก็คงมามาใช้มาใช้ตัว clicker ตัวนี้แทนค่ะ
อ่าเด็ดลักษณะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตัววันนั้นผมจับรอบหนึ่งแล้ว
อ่าอ่าฮะ ลักษณะของ clicker ที่ตัวที่ไปถืออยู่ตอนนี้เป็นตัวสี่เหลี่ยมลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ใหญ่มาก
ครับ อ่า เหมือนเป็นแท่งเหมือนเป็นเหมือนเป็นแท่งขึ้นมาแท่งหนึ่ง
ใหญ่พอที่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมือกำได้พอดี
ประมาณถ้าเทียบกับนิ้วมือเราไม่ถึงประมาณสองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลางอะเนาะ
อ่าใช่ใช่ความกว้างประมาณไม่เกินนิ้วชี้กับนิ้วกลางเรียงกันนะคะ
อ่าประมาณนี้เอง ตัวนี้ไม่ได้ใช้พลังงานใดๆ
ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลย
ใช้พลังงานอย่างเดียวคือพลังงานนิ้ว
นิ้ว
อืม
ใช
คือคือเขาจะมีรูลงไปใช่ไหมครับผม
่ มันเป็นช่องช่องลงไปพอให้นิ้วนิ้วเราลงไปวางได้แล้วก็
โดยส่วนใหญ่ก็ต้องนิ้วโป้งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
ใช่แล้ว
ก็แค่ออกแรงกดนะ
กด
อ่าถ้ากดกิ๊กหนึ่งมันจะเป็นยังไงครับ อ๋อ เออเสียง
กดกิ้งหนึ่งแล้วเราก็ถ้าเรายังไม่ปล่อยมือมันก็จะไม่อย่างนี้
อ่า
แต่ถ้าเราเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวได้ครับผม โอเค โอ้เป็นกล่องเลยนะครับ อ่าเดี๋ยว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 พี่เทคใหม่นะเป้
ได้ค่ะ
อ่าตรงไม่แต่ตรงนี้เราไปตัดต่อได้ โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราพี่เขานั่นก่อนอ่าได้ครับผมอ๋อไม่มีปัญหาครับพี่เพราะผมบันทึกเองเฉยๆ เดี๋ยวนะวันเมื่อกี้เราถึงไหนนะเป้ลืมว่ะ
อ๋อถึงตอนที่กดกดกดคลิก
อ่ากดทีเดียวกดทีเดียวค้างเอา one two three เมื่อกี้อ่านี่คือกดเบิ้ลใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะใช่
อ่าคือ
เออคือมันเป็นเหมือนมันลักษณะเหมือนมันกระดกแล้วถ้าเราถ้าเรากดคลิกแล้วเราเอามือแตะยังยังจับมันอยู่มันจะมันจะไม่อย่างนี้
อ๋อมันดูทึบๆไป
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าถ้ากดแล้วปล่อยมันจะเสียงมันจะเออมันถามนิดนึงระยะที่เราเคยใช้กับให้เพื่อนๆฟังในระยะไกลเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าได้ยินระยะห่างแบบโหเป็นแบบไกลไหมแบบข้ามถนนเนี่ยได้ยินไหม
ก็ โอ้ถ้าข้ามถนนแล้วมีเสียงถ้ามีเสียงรถอันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ก็เสียงก็จะจมหายไปเพราะว่าเสียงสภาพแวดล้อมอื่น
อ่ะแล้วถ้าสมมุติสมมุติเป็นอย่างที่ห้องประชุมโรสมัวที่โรงเรียนสอนคนตำรวจกรุงเทพเนี่ยคนหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งคนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดเป็น ได้นะ
อ่าได้ใช่ป่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
อย่างวันนั้นที่ที่ในห้องประชุมที่เคยใช้เนี่ย
ครับ
เอ่อที่โรงแรมก็สามารถเดินเข้ามาในห้องแล้วก็สามารถกดเรียกหาว่าโต๊ะอยู่ไหนว่าเพื่อนให้เพื่อนตอบได้เลย
อ่า คือก็เหมือนกับว่าถ้าอย่างนี้จริงๆตัวเนี้ยเอ่อเขาใช้ในการใช้ประโยชน์ต่างๆ แล้วคนตาบอดเราก็มาใช้ในการฝึก echolocation
ใช่ค่ะ
แต่เรานำมาใช้ประยุกต์ในการที่เรียกหากันใช่ไหมครับ
ใช่แทนที่เราจะตะโกนพี่ร้องอยู่ไหนพี่ร้อง
เอออยู่นี่ครับอยู่นี่อืมอืม
และคนนู้นก็คุยอันนั้นคนนั้นก็ก็วิทยากรก็อธิบรรยายอยู่อะไรอย่างงี้ไม่
พี่แล้วก็เราก็ตะโกนซ้ำไหนอยู่ไหนโต๊ะไหนโต๊ะไหนอ่ะเราก็
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ตอนนี้ตอนนี้พี่มีอันนึงคุณปูเป้มีอันนึงคุณปูเป้ก็กดแก๊กแก๊กใช่ไหมอ่า
แล้วก็ อ่าฮะ ค่ะ ใช่
พี่ก็อ่าพี่ก็กดตอบเราก็เราก็กดตอบเหมือนส่งสัญญาณรหัสมอร์สกันได้เลย
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่า คือจริงๆที่เป้มีอยู่เนี่ยมันก็คือเสียงหนึ่งแต่บางคนที่ซื้อในราคาที่ต่างกันออกไปมันก็จะมีบางคนก็จะมีเสียงเล็กกว่านี้อย่างของที่ที่ที่ยายจ้อยมีก็จะเสียงเล็กกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันมีโทนเสียงเหมือนหลายๆโทนเสียงอีกเหรอครับอย่างเงี้ย
แล้วแต่ว่าเราซื้อแล้วเราได้รูปร่างแบบไหนที่เราที่เราไปเลือกออกมาค่ะบางอันมันจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้หรือบางอันก็จะเป็นตัวมนๆหน่อยก็จะอาจจะเสียงตัวมันจะเล็กกว่านี้
โอ้ อ่า
ประมาณสัก สัก
อืมแล้วแล้ว
เล็กกว่านี้
เราเรารู้เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเนี่ย
เล็กกว่านี้สักครึ่ง
ตอนที่กดเนี่ย อ่าเราแยกออกใช่ไหมว่าอันนี้ของเพื่อนคนไหน
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อู้สบายเลยนะครับอย่างนี้อ่ะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้ครับอ่าต้องบอกว่าอยากรู้ราคาแล้วล่ะครับมันถ้าอยากซื้อมาใช้เนี่ยราคามันแพงไหม
อ่าตั้งแต่มันจะมีตั้งแต่ อันนี้ไปบอกราคากว้างๆแล้วกันเพราะเท่าที่เป้เคยนั่งดูในในใน
อ่ะ
ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย
อ่า Lazada Shopee เจ ดี Central
อ่า
อ่าหรือ Facebook ก็มีมั้งอย่างนี้อ่า
มัน Facebook ไม่ไม่แน่ใจเพราะเป้ยังไม่เคยหานะคะ
อ่าครับผม
ก็อยู่ที่ราคาตั้งแต่มียี่สิบเก้าบาทขึ้นไป
อู้ไม่แพง
ไม่แพงค่ะ
สูงสุดสูงสุดไปที่
สูงสุดที่เป้เคยเจอคือ สองร้อยสิบห้าบาท
โอ้โห
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีดีอะไรทำไมถึงได้แพงอะไรก็ได้ฟัน
แต่เราเราก็ซื้อในราคาประมาณห้าสิบบาทบวกลบอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วอย่างนี้ครับ ตรงเนี้ยเราก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะ
ใช
ดัง่นั้นถ้าเขาอยากไปค้นหาเพื่ออยากจะเฮ้ยลองซื้อมาเพราะราคาก็ไม่สูงเผื่อเอาไปประยุกต์ในการที่เราไปกินข้าวในโรงอาหารหรือในการประชุมสัมมนาอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า หรือไปโรงเรียนเวลาที่มีกิจกรรมหรือไปเที่ยวกันแล้วไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มจะหากันเนี่ยคนนู้นเข้าห้องน้ำคนนี้ออกมาก่อนเอ้ยเราออกมาแล้วตึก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 อย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ อ่าฮะ
ต้องค้นหาคำว่าอะไรครับ
Clicker ค่ะเขาจะ
Clicker สะกดสะกดยังไงครับเวลาเราเขียน
ใช่ อ่าเขียนเลยค่ะ Clicker คอควายลอลิง สระอิกอไก่
สะ อ๋อคลิก
Clicker อย่างนี้เลย
อ๋อคอควายลอลิงสระอีกอไก่สระเอกอไก่ออ่างรอเรือการันเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เขียนตรงๆเลย
ใช่ค่ะ
หรือจะเขียน clicker ภาษาอังกฤษได้ไหม C L I C K E R
เขียนได้ค่ะ
โอ้
เขียน
แล้วแล้วตอนซื้อที่คุณคุณปูเป้เนี่ย สังเกตไหมมันมีแบบบอกสีบอกอะไรเผื่อบางคนชอบเลือกสีสันไหม
มีค่ะมีมีแต่ส่วนให้ญ่
โอ ครับ
มีบอกสีแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่ไม่กี่สีหรอกนะเท่าที่ไปเห็นก็จะมีสีดำ สีขาวคือไปไม่แน่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามีสีอื่นอีกไหมแต่ที่ที่เห็นก็คือจะมีสีดำเป็นหลักนะคะ
อืมอืมอืม แหม่แล้วเราสามารถเอานำเอามาทำประกอบจังหวะดนตรีได้ไหมครับคุณเป้ครับ
คิดว่าได้นะเพราะแป้
อ่าไหนขอขอลองนะครับตึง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 เงี้ย อ๋อพอได้นะพอได้นะเอาไปแต่ว่าเอออย่างคือ
<laughs> คิด คิดคิดว่าได้เพราะว่าเป้เคยลองเวลามีคนตบมือแล้วเป้เคยลองเล่นแบบเอ้ยขี้เกียจแบบเวลาเขาตบมือกันไปไปไปขี้เกียจไปก็
ครับ อ่า อ่ะตบ
มันก็กลมกลืนได้อยู่นะคะ
ตบมือสองครั้งแปลกแปลกอย่างเงี้ยอ่ามันก็ได้นะเออมันก็ประยุกต์ได้นะเพราะว่าเราใช้แค่
เออ ใช่
อ่าเอาตัวมันวางอยู่บนฝ่ามือแล้วก็เอานิ้วโป้งเรากดลงไปทีเท่ากับใช้แค่มือเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ซึ่งไม่ไม่รบกวนกับการใช้ ไม้เท้าของเราเป็นแน่นอนเวลาที่เราเดินทางเพราะว่าบางรุ่นเขาจะเขียนว่ามีสายคล้องคล้องมือให้ด้วย
อ่า
<coughs> ซึ่งเป้เคยซื้อให้คนหนึงมันก็มันมีสายคล้องมือจริงๆแต่ของเป้เนี่ย
แล้ว ครับ
ที่เป้ทำเป็นสายคล้องคอก็คือว่า
อ่า
ของเป้ตอนแรกมันมามันไม่มีอะไรเลยแล้วเป้พอดีมีสายอะไรสักอย่างว่างอยู่เป้ก็เลยเอามันมาใส่
โอ้แล้วบางคนเอาไปประยุกต์แบบหาติดกับไม้เท้าก็ได้สิครับอย่างนี้เว
แต่ ได้ค่ะ
เวลาไม้เท้าหายก็หายไปพร้อมกันอืม
เออใช่ <laughs> ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ละ อ่า คือพูดง่ายๆมันไม้เท้าอยู่กับเราไอ้ตัว clicker ก็ต้องอยู่กับเราด้วยอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่าใครครับที่เหมาะกับการใช้งานอุปกรณ์ประเภทนี้มั่ง clicker
คือแปลว่า หลายเออพวกเราที่เดินทางบ่อยๆน่าจะมีติดไว้
อืม
น่าจะมีติดไว้เพราะว่าอะไรอย่างที่อย่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่แรกว่าบางทีมันเอาไว้ฟังเราไว้เราอาจจะไม่ได้เฮ้ยฉันไม่ชอบอ่ะฉันจะไม่เรียกหาเพื่อนก็ได้แต่ว่าคุณก็เอาไว้เพื่อที่จะฟังเสียงสะท้อนของของถนนหรือว่าของอาคารต่างๆที่คุณจะเดินเข้าไปว่าเอ๊ะมันเป็นทางเลี้ยวไหมตรงนี้มันโล่งไหมตรงนี้มันเป็นกำแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แปลว่าพวกเราพวกเอ่อหลายคนจะบอก
อืม
item หนึ่งเมื่อก่อนนี้จะมีอะไรนะฮิตก็คือนกหวีด
อ่า
อ่ะอันนั้นก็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 ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย
แล้ว เดี๋ยวนี้มีไอ้นี่มีไอ้นี่ด้วยนะที่ช่วงหนึ่งจะเป็นกระดิ่งรถจักรยาน
ไอ อ่าใช่ใช่
อ่า อ่า
ทีนี้แปลว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือแปลว่ามันก็เหมาะกับการพกพาเอาไปในการที่เราจะไปฟังว่าเอ้ย คนอื่นเขาแบบแบบอย่างโอเคเรามีเพื่อนที่ในแก๊งเดียวกันอาจจะใช้ซื้อมาพร้อมกันเสียงเหมือนกัน
ครับ
แล้วหรือไม่งั้นก็เราก็เอาไว้สำหรับฟังว่าทางที่เราเดินไปมันคือทางตันไหมมันคือทางที่มีกำแพงไหม
นะ
เอ่อ
ถ้าเราจับเนี่ยเรารู้สึกว่าไหมว่ามันมันเบามันหนักแค่ไหนเผื่อบางคนบอกเฮ้ยเอาเบาเลย
ได้ เบาค่ะเบามาก
ถ้าเทียบกับนกหวีดอย่างนั้นอ่ะพอๆกันอย่างนั้นเลยไหม
ก็ก็ไม่ต่างกันคือไม่ไม่ได้ทำให้กระเป๋าคุณหนักขึ้นแต่อย่างใดเลย
อืมก็เหมาะสำหรับใครที่ครั้งหนึ่งอาจจะเออคิดว่านกหวีดมันมันมันรู้สึกว่า
ดูเอกเริกไปนิดนึง
เออใช่มันเออแต่อันนี้มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนในกลุ่มเดียวกันที่ไปร่วมกิจกรรมเดียวกันไปเที่ยวด้วยกันหรือจะไปร่วมงานสัมมนาเดียวกันหรือ่
<laughs> ใช
บางครั้งนะครับเอ่อทางโรงเรียนหรือทางสมาคมจัดกิจกรรมเราก็จะได้เรียกหากันได้ในกลุ่มแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตใช้กันเยอะๆเราจะเริ่มกดกันเยอะหรือเปล่านะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาของของวันข้างหน้าแต่ตอนเนี้ยเอาจริงๆก็มีเท่าที่รู้มียังมีไม่ได้มากมายกี่คนที่ใช้กัน
อ่า
เอ่อ อย่างน้อยก็ก็กลุ่มเป้คนนึงแต่ว่ากลุ่มอื่นน่ะมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าวันนั้นที่ไปอ่ะ
ครับ
ที่ที่เราเจอกันนี่คือมีมีกลุ่มเป้ที่ใช้
เพราะว่าวันนั้นก็มีคนถามมาเหมือนกัน เสียงนั่นน่ะคือเสียงอะไร เขาคิดว่าเป็นอุปกรณ์ในการเขย่า
อืม
วันนี้เราก็เลยต้องมา สอบถามเพื่อที่จะพูดให้ได้รู้จักกันนะครับ ว่าเจ้าตัว
ค่ะ
clicker คืออย่างคือเพื่อนๆครับกดลงไปเนี่ยมันคล้ายๆน่าจะเป็นเหมือนคันโยกไม้ไม้กระดกอะเนาะพอกดแล้วมันก็เด้งขึ้นเอง
อ่าใช่ มันใช้หลักการกระดก <coughs> ใช่แล้วคือกด
อ่า อ่า
มือถ้าเรามือเรายังแตะค้างไว้มันก็ไม่ขึ้นมาถ้าเราปล่อยมันปุ๊บ
อืม อ่ามันก็คล้ายๆหลักการไม้กระดกแต่ว่าเขาจะ
ก็คือหลักการคลิก
อ่าก็คือหลักการเนี่ยตัวอุปกรณ์นะมันจะมีพอเรากดปุ๊บมันจะเหมือนมีการถูกตีใช่ไหมครับมันเลยเกิดเสียงซึ่งเสียงเหล่านี้เขาก็เป็นอ่าตัวเหมือนกับสัญญาณเพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าอ่าเราอยู่ตรงไหนหรือเพื่อนของเราอ่ะอยู่ตรงไหนแต่ว่า
แล้วก็ปล่อย ใช่ ใช่
ถ้าใครที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงมีแมวมีน้องหมาลองเอาไปเล่นกับเขาดู
เอาไปฝึกได้แต่ก็ต้อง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 หาหลักสูตรเอ่อที่เขาจะสอนเกี่ยวกับให้น้องหมาน้องแมวรู้จักเสียงของ clicker ก่อนเพราะว่าเวลาที่เราคลิกจริงๆไอ้เสียงคลิกอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นการเรียกความสนใจจากหมาแมวได้ถ้าเราฝึกเขา
อืม มันอาจจะมีเขาเรียกว่าตัวคลื่นความถี่เนาะระดับนี้ที่ที่เอาไว้ใช้งานได้
ใช่เราสามารถสั่ง ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องบอกว่าเสียงของตัวเนี้ย อ่าถ้าเราอยู่ในห้องประชุมสัมมนานะครับมันชัดเจนแล้วแล้ว ผมยืนยันนะครับว่าเรารู้ตำแหน่งมุมของที่เขาอยู่จริงๆนะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
เพราะมันเป็นเป็นความความถี่เสียงน่าจะเกินเกินเกินน่าจะเกินแปดสิบถึงร้อยเดซิเบลนะตัวเนี้ย อ่า
อาจเป็นไปได้
อ่ะ คุณปูเป้ครับฝากอะไรกับเพื่อนๆหน่อยครับในการที่
ก็
เราที่ ป้ายยามายี่สิบกว่าตอนแล้วตอนนี้
อืม
จะซื้ออะไรดีกับเศรษฐกิจแบบนี้
คือ คือแปลว่า ทุกอย่างที่ที่มีการป้ายยามาเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีดีอย่างอย่างสิ่งที่เป้กำลังพูดมาเนี่ยมันราคาคือถ้าอยากได้เนี่ยเป้เชียร์เพราะราคาไม่แพง
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะที่จะต้องหาซื้อในพวก Lazada Shopee ไม่ต้องคุณไปที่ร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คุณได้
ไปร้านเพชรช็อปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มีเลย
คุณได้แน่นอนมี
แล้วก็ไปคลำได้ด้วยได้เลย
ใช่ค่ะว่าคุณอยากได้รูปร่างแบบไหนได้ที่เป็นสายคล้องไหม
อ่ามีเสียงเสียงแบบเออต้องการเสียงอ่า
อันเล็กกว่านี้หรืออันใหญ่เท่านี้อะไรเงี้ยแต่ใหญ่กว่านี้ไม่น่ามีแล้วล่ะแต่ว่า
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าที่ไอ้ที่ราคาเขาสองร้อยกว่าบาทนี่ <coughs> เขามีอะไร
โอ้
เป้ก็ยังไม่กล้าซื้อ
แหม่ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับพวกเราเนี่ยการบรรยายด้วยเสียงหรือการมาสอบถามด้วยเสียงได้ความความรู้สึกหรือความเข้าใจประ ประมาณนึงแต่
ค่ะ
อย่างที่คุณปูเป้บอกนะครับอย่าลืมนะครับร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมีจำหน่ายเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็
ใช่
ลองดูวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาป้ายยากับเรานะครับ
ยินดีค่ะยินดีมาก
คือเขาเรียกว่าโทรมาแต่เช้าเลยเพื่อกวนนะครับเดี๋ยว
ๆได้ ได้ค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรน่าสนใจอีกอย่าลืมส่งสัญญาณมานะครับช่วยส่งสัญญาณหน่อยครับคุณปูเป้ครับส่งสัญญาณนิดนึง
ได้ ค่ะ
นะ
ส่งสัญญาเหรอ
อ่าตึกตึกโอ้โห แหมก็ได้ยินกันชัดเจนนะครับ Clicker วันนี้ต้องขอขอบคุณกับคุณปูเป้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีค่ะ
ผมนายหมอคอมนะครับ จาก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทและคุณคุณปูเป้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ